ไม่รู้
สาวบาท สาวบาท
เนี่ยเขากำลังลงมา
แม่ลงมาเปล่า แม่ลงมาไหม
นี่ครับ กำลังมา
ซื้ออาหารไปปล่อยปลา
ปลา
เอ้ยซื้ออาหารไปให้ปลาไม่ใช่อาหารไปให้ไปปล่อยปลา
เอาอาหารไปปล่อยปลา
ปลาตัวเบ้อเร่อเลยนะตรงนั้นอ่ะ
นะเอาเงินมาเลยนะลืมไป20อ่ะเงินเราหายเลยนะ20เอาล่ะ โอ้ยนะ โอ้ยนะ เฮ้ยเราสามารถกินได้ไหมครับเนี่ย
กินได้เหรอ ผสมกับเกลือ
เต็มปอด
เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกัน
เต็มปอด รู้สึกเมา
รู้สึกหอมหวานอร่อยช่างเหลือเกิน เราสามารถให้อาหารปลาได้นะครับ แต่เราต้องหยางลงไปก่อนนะครับ ภาษาอีสานภาษากลางเรียกว่าหยางนะครับภาษาอีสานเรียกว่าเดินนะครับ
อ่า
นี่คือภาษาที่ถูกต้องนะครับ
ครับ
อีก 1,900 ขั้นนะครับเราจะลงมาเองนะครับ ตอนนี้เหลือ200ขั้นแล้ว
กำลังเดินลงไปครับ
เหลือประมาณ20ขั้นแล้ว นี่มันจะเป็นที่โคลนนะครับที่
อ๋อน้ำ
น้ำมันท่วมถึงนะครับตอนนั้นน้ำขึ้นสูงมาก
มันสูงสุดตรงไหน
สูงสุดตอนนั้นมันถึง ตรงไหนนั้นน่ะ
ตรงไหน
ร้านค้านั้นน่ะที่เป็น
เกือบถึงร้านค้าหลังคาร้านค้าเหรอ
แม่น
อ๋อ
ใช่แล้วมันสูงมาก
อืม
ตอนนั้นแล้วมันก็ลดลงขี้โคลนมันก็เลยจะมากองตรง
ช่วงนั้นน้ำท่วม
เนี่ยขึ้นมาสูงประมาณนี้
ตอน อ๋อ ตอนที่ฝนตกหนักใช่ไหม
ใช่ฝนตกหนักแล้วน้ำป่า
อืม น้ำท่วม
ตรงนี้น้ำท่วม เราจะไปปล่อยปลาสะโดนะครับ เราจะไปให้อาหารปลากันนะครับ อาหารปลาสะโด หยุด หยุดหยุด
อุ้ย ปลาอะไรเนี่ย เราก็มาถึงริมนี่แหละครับ
ทำไมไม่พกเบ็ดมาด้วยครับ นี่นะครับปลากินไหมครับ
นี่ครับริม
กินไหมครับ
ถ่ายให้ดูชัดๆเลยครับ
นี่ครับปลาดุกนะครับ กินไหมครับ มีสวิงไหมครับ สวิงนะครับปลาต่างประเทศ
มีเสียงเพลงด้วยคาดว่าที่ประเทศลาวน่าจะมีงานนะครับผม
กินดิ
น่าจะมีงาน
มันไม่กินอ่ะ มันไม่กินอ่ะ
ประเทศลาวน่าจะมีงาน
ก็บันไดมันลงอีกนะ
ลงไปอีกเหรอมีอีก
ปลาอะไรอ่ะ ปลาอะไร
ทำไมเขาไม่กินอ่ะ เขาไม่กินอ่ะ ประยุทธ์ประยุทธ์ กินไหม
กินไหม
นี่ตัวเบลเลอร์เลยเนี่ย
เนี่ยเทไปเขาไม่กินอ่ะ
นี่ตัวเนี่ย
เดี๋ยวมันก็มากิน
มันไม่กินนะ อุ้ยประยุทธ์ประยุทธ์
เนี่ยตัวใหญ่ๆตัวน่าจะประมาณ10 โลได้
ก็ไปไกลๆดิ
นี่นะครับปลา
ประมาณ10 โลได้
มันไหลลงไปหมดแล้ว
ปลาอยู่ตรงนี้เต็มเลยแต่มันไม่กินอ่ะ ทำไมมันไม่ออกเดี๋ยวไม่ให้จมน้ำ ผมแสงเปตอง ทำไมไม่มีสวิงเลย เนี่ยมันอยู่ใกล้ๆเนี่ย เขาไม่ให้จับปลานะครับอุ้ยประยุทธ์ตัวเอฟเลย ประยุทธ์
มันว่ายทวน มันกินก็มาปล่อยได้เลยเนี่ย
มันไม่กินอ่ะ
บอลไม่อยู่ฝั่งนู้นนะ ขึ้นมาลูกอ๋อนั่นใส่ ลุกขึ้นมา
อะไร
อย่าไปใกล้น้ำเดี๋ยวตกลงไป ไอ้อ้วนถอยดิ หมวกมันบังแดดอะมันเลยมองไม่เห็นหน้า
พิธีกรพิธีกร
ระวังกล้องตกนะ กล้องตกได้ไปงมนะครับเนี่ย ได้งมนะครับเนี่ย
พิธีกรสอบถามหน่อยครับ
นี่นะครับปลาประมาณ10 ขีดนะครับ ไม่ต้องให้นะครับ เขากินเยอะเกิน
นู่นน่ะมันกินเอาฝั่งนู้นน่ะ
เฮ้ยปลาสี ปลาใหญ่มาก นี่นะครับมาดูครับ พิธีกรครับ นี่นะครับ มีฝูงปลานะครับ
อืม
นี่คือฝูงปลาสีทองนะครับ คือปลาอะไร
นี่
ระวังตกน้ำด้วยหนู ตกน้ำนะหนู สาดไปในน้ำหนูไม่ใช่สาดตรงนี้ ปลาอะไรเอ่ย พี่บิ๊ก
ยัง
บิ๊กดู สวิงอยู่ไหนอ่ะสวิงต้องเข้าแล้วแหละ
อืม
ขอก่อนสักหมัดหนึ่ง
โอ้ ระวังระวัง ตั้งให้มัน ตัว จะ กินไหมเนี่ย
ทำไมมันไม่มีเบ็ด ถึงว่าจะมีเบ็ดแถวนี้นะครับ ปลาเขากินไหมอ่ะ นู่นนะครับตรงนั้นนะ ไม่กินนะครับ
ไม่กิน
ไม่กินเลยนะครับ ปลาแต่งนะครับ นี่นะครับนี่นะครับฝูงปลาดุกนะ
นี่ปลาใหญ่ปลาใหญ่
มี เมล็ดภูเขา
ปลาใหญ่ กำลังกินแล้ว
เม็ด
ปลาใหญ่กำลังกินแล้ว
นี่ครับมีฝูงปลาเต็มเลย เขาเทลงไปเขาไม่กินนะครับ สงสัยเราซื้อมาผิดนะครับ นี่ครับเขาขึ้นมาจิบนะครับ เขาโซโตเต็มเลย กินหน่อยถือสาวให้เนี่ย
กินแล้วกินแล้ว
นี่ครับเขากินของผมไปเม็ดหนึ่งนะครับ กินเยอะมากเลยครับ ทำไมเขาไม่มีเบ็ดมาให้อ่ะ เนี่ย นี่ของแสบอยู่นี่
มีปลาสีแดงด้วย
สาวให้เขาไม่กินอ่ะ
มีปลาสีแดงด้วย
อืม
อิ่มแล้ว
เนี่ยมันกำลังมากินแล้ว มันไม่กินอาหารนะมันกำลังจะไล่กินปลาเล็กเนี่ย
เนี่ยนะครับถ้าเราเหยียบไปเนี่ยถล่มแน่นอน
อารมณ์เนี่ย ถ้าเราไม่มีหินรอง
ต้องมีเยอะต้องมีหินประมาณ100 ตันนะครับ
ครับ ปั้นไปเลย
เฮ้ยปลาดุกสายพันธุ์มีหนวดนะครับ ปลานี้คือปลาอะไร นี่ไม่กล้า เตะ เพราะว่าปลาดุกเยอะเกิน นี่นะครับพิธีกรจะบอกว่ามีฝูงปลาเต็มเลยนะครับ
ปลาตะเพียน มันไม่ได้กินอาหารนะ ไล่กินปลาตัวเล็กนะ
ปลา
ปลาตะเพียนเนี่ยตะเพียนใหญ่มันไล่กินปลาตัวเล็กเนี่ย
ปลานิสัยไม่ดี ปลานิสัยไม่ดี
มันอิ่มท้องแล้วครับ
ไม่กินอาหารแต่มันไล่กิน
ไปกินปลาแทนอ่ะ พิธีกรตามมาครับ เราต้องไปหาเลาะที่อื่น
โยนเลย โยนเลย โยนเลย
ไม่กินเลยครับ
ไม่กินไม่กินเพราะว่ามันอิ่มท้องแล้ว
แบบน้องมา
มันกำลังจะไปปลดทุกข์ครับ
มันก็ไม่ได้น้ำ
มันไปปลดทุกข์แล้วเดี๋ยวมันจะมากินใหม่
น้ำว่างเปล่าแล้วไปแต่งรูปเอาเหรอ
อันนี้นะครับที่ใครอ่ะใครอยู่
ไปทางไหน
ใช่ไหมเนี่ย แร่ไหม
ปลานะ
เออโยนไกลๆนั่นน่ะ
มันเหลือแต่หัวแล้วนะเนี่ย
ไหน
ไอ้กระดูกเนี่ย
ก็คือเพิ่งเอามาปล่อย
ไม่ใช่หรอกมันวนอยู่นี่หละ